ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ วันนี้จะมาใน random หัวข้อที่ว่าปาฏิหาริย์นะคะ เรื่องอะไรนะคะ ที่กำลังจะรอมาเจอคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยกดหัวใจนะคะ กด save กดแชร์ กดติดตามช่องพี่หมอหน่อยนะคะ หรือสำหรับใครที่อยากจะเปิดดวงส่วนตัวก็สามารถทักบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วทุกคนนี่เป็นดวง random นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานจะเป็นของคุณ 100% ก็ต่อเมื่อคุณได้มาเปิดดวงส่วนตัวกับพี่หมอเท่านั้นนะ เข้ามาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ มาดูกันว่าปาฏิหาริย์เรื่องอะไรนะคะ ที่กำลังรอมาเจอคุณนะขอพลังงานไพ่จงบอกมานะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ปาฏิหาริย์เรื่องใดนะคะ ใบแรก ว้าวนะคะ Nine of Cups นะคะ พลังงาน9ถ้วย พลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ พี่หมอรู้สึกว่าใครที่แบบตอนนี้กำลังเหมือนทำกิจการร้านอาหารนะคะ หรือตอนนี้อาจจะมีเกณฑ์การปาร์ตี้สังสรรค์อยู่ก็เป็นไปได้ หรือคนที่ขยับขยายมองหาธุรกิจใหม่ๆนะคะ พบเจอผู้คนนะ ลักษณะคนที่มาเจอ วิดีโอนี้นะคะ random นี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นคนอาจจะเป็นคนผิวขาวนะคะ ลักษณะท้วมๆก็ได้ที่คุณดิวอยู่ หรือเป็นตัวของคุณเองนะคะ ที่ทำงานด้านเกี่ยวกับมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หลักๆเลยพี่หมอเห็นนะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเพียบพร้อมเรื่องทางด้านเหมือน การเงินนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ การขยับขยายทุกสิ่งทุกอย่างนะ ปาฏิหาริย์ในเร็วๆนี้ คุณวางแผนจะเปิดธุรกิจใหม่งานใหม่นะ รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองสูงมากเลยนะคะนะโอ้โหพลังงานจักรวาลนะคะ กดแรงดึงดูดนะคะ พลังงานตรงกับคนเกิดวันพุธได้ด้วยนะคะ The Magician ก็คือคุณวาทศิลป์ดีนะคะคุณอาจจะเหมือนจบมาอีกด้านหนึ่ง ไปทำงานด้านอีกด้านหนึ่งนะเป็นพรสวรรค์พรแสวงของคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี เป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบความสามารถสูง เป็นคนที่อาจจะเป็นนักชำนาญการหรือนักวิชาการนะคะ ทางด้านตรวจสอบบัญชี หรืออาจจะเป็นนักหมอดูนักทำนายโด่งดังในโซเชียลมีเดียหรือทางออนไลน์นี่แหละค่ะที่ทำงานลักษณะเหมือนพี่หมอแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าคุณร้องขอจักรวาลสิ่งตรงนั้นปาฏิหาริย์ที่เขาจะให้มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาประทานมาให้คุณอย่างชัดเจนมาก ยิ่งถ้าใครได้ว่าเหมือนเทพกวนอูอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาจะประทานพรให้กับคุณได้รับพลังงานตรงนี้หรือใครนะคะ เห็นไหมการมองอนาคตการวางแผนสองไม้เท้าพลังงานธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะหรือคนที่เกิดใน วันอังคารในราศีเมษอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่รอรักทางไกล หรือรอการกลับมาของคนรักนะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะพี่หมอเห็นนะคะ จะมีความสมหวังนะมากยิ่งขึ้น คุณวางแผนขยับขยายทำธุรกิจนะจะเป็น Export Import นะต่างประเทศหรือในประเทศนะมีความแบบเหมือนจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในเร็วๆวันนี้นะคะ1 ถึง 2 อาทิตย์เร็วที่สุด 2 เดือนเร็วที่สุดนะคะ หรือคุณวางแผนมา 1-2 ปี มันจะเหมือนใกล้เข้ามานะถึงคุณแล้วนะคะนะ พี่หมอให้อีกใบหนึ่งเนาะ ดูพลังงาน Strength Strength พลังงานคือคนเกิดราศีสิงห์นะคะ คุณมีเขาเรียกว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถสูงมาก เป็นคนที่ขยันและอดทนนะ คุณไม่ว่าจะทำงานสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย เป็นเจ้าคนนายคน ดวงมาดาม ดวงแบบราชา ราชินีนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะ คุณสามารถใครๆที่เข้ามานะ คุณมีลูกน้องบริวารที่เคารพนับถือที่ให้เกียรติกับคุณที่เชื่อฟังคุณนะ คุณสามารถแบบถ้าคุณมีลูกน้องก็ลูกน้องที่ดี ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัทคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดีกว้างขวางนะ คุณเป็นคนที่เข้าใจผู้คน หรือ ให้คำแนะนำกับทุกคนได้ลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดีนะ คุณเขาเรียกว่าเป็นมีความเป็นแม่สูงด้วยในบางครั้งบางทีบางอย่างนะ ทุกคนที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกได้รับความสบายอกสบายใจ คุณเป็นคนที่มีความจริงจังและจริงใจในระดับหนึ่งนะ เป็นคนพูดตรงๆนะคะ ไม่ค่อยอ้อมค้อมอะไรมากมาย แต่นั่นคุณเองก็ไม่ได้คำพูดของคุณนะไม่เคยที่คิดที่จะทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาหาคุณนะ พี่หมอรู้สึกว่าพลังงานมันตรงกับคนเกิดวันที่ 8 วันที่1นะคะ วันที่ 2 และวันที่ 9 ได้ด้วยนะ พลังงานปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะพี่หมอขออีกใบหนึ่งนะเวลายังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ว้าว การที่แบบเหมือนเดินทางหาสิ่งเติมเต็มให้กับชีวิต พลังงานเหมือนมีราศีเขาเรียกว่า ปีขานนะคะ แล้วก็ปีกุลเข้ามาด้วยนะ เนี่ยคุณกำลังเหมือน คิดเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือการเดินทางต่างประเทศ การมองหาสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคุณจะได้รับอะไรที่มาเติมเต็ม บางคนเหมือนมีพร้อมมากอยู่แล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างดูเหมือนจะขาดหายไป ยังจะมองหาสิ่งนั้นมาเติมเต็มได้ตลอดเวลานะคะ คุณยังมีพลังงานที่ส่องแสงสว่างไปข้างหน้า ให้คุณได้เจอพลังงานดีๆนั่นอีกอยู่นะคะ พลังงานธาตุน้ำออกมาชัดเจนมากเลยเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วพี่หมอรู้สึกว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดคาราคาซัง นะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนคุณสามารถที่หันมารักตัวเองนะหันมารักตัวเองแบบอย่างมากมายมหาศาลนะคะจากการที่คุณหันมารักตัวเองแล้วคุณก็พบแสงสว่างให้กับชีวิตของตัวเองเช่นกันนะคะและพี่หมอรู้สึกว่าคุณจะได้ก้าวผ่านความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดตรงนั้นนะคะได้อย่างมากเลยทีเดียวคือไม่สนไม่แคร์อะไรแล้วต่อไปนี้ชีวิตต้องสุขสบายและมีความสุขเท่านั้นนะคะพลังงานจักรวาลปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณว้าว The Wheel of Fortune นะคะพลังงานตรงกับคนเกิดวันพฤหัสบดีนี่คือไพ่แห่งความโชคดีกงล้อแห่งชีวิตนะคะคุณจะมีชีวิตที่พลิกผันหรือใครที่แบบรอโชคชะตาฟ้าลิขิต twin flame soulmate นะเหมือนคุณจะได้พบเจอคู่รักทางจิตวิญญาณนะคะที่ตามกันมาอาจจะพบเจอคู่แท้คู่สร้างคู่สมของคุณหรืออาจจะมีดวงการถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะเป็นเหมือนพลิกชีวิตของคุณไปอีกในระดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ยพี่หมอเห็นว่า พลังงานบางสิ่งบางอย่างนะที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานแล้วคิดว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วแต่พี่หมอเห็นพลังงานปาฏิหาริย์นี้นะคะมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนแบบคุณยังไม่ทันได้ตั้งตัวปุบปับฉับพลันมาแบบไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะสิ่งที่คุณได้แบบ move on ก้าวผ่านออกมาแล้วมันเจออะไรที่มัน bright แล้วมันดีขึ้นในชีวิตนะคะมันเป็นความโชคดีของคุณมากๆเลยพี่หมอเห็นนะคะ ว้าว Judgment นะคะพลังงานเห็นไหมใครที่ทำบุญบ่อยๆปฏิบัติธรรมคิดดีทำดีนะคะเรียกว่าบุญทำกรรมแต่งไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงว่าคนที่ชอบบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือเกี่ยวกับพวกโลงศพผ้าดิบผ้าขาวเนี่ยคุณจะได้รับคุณรออะไรทางไกลรอรักทางไกลรอเงินทองนะคะที่จะมีแบบเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะรู้สึกว่ามันจะได้ผลลัพธ์ตรงนั้นนะยิ่งคุณแบบ ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันแล้วที่คุณรอมานานคุณปล่อยวางไปสิ่งนั้นมันเหมือนจะเกิดปาฏิหาริย์กับคุณเร็วมากขึ้นเหมือนคุณจะได้รับสิ่งตรงนั้นมามากขึ้นแบบที่ว่าคุณไม่ได้รอผลลัพธ์นะคะพลังงานตรงกับราศีพิจิกก็ได้ด้วยนะคะ โอเคนี่นะคะ เขาเรียกว่าเด็กถือถ้วยนะคะเด็กถือถ้วยนะคะไปปล่อยปลานิดหนึ่งชีวิตจะได้ราบรื่นไหลลื่นได้ง่ายขึ้นทั้งการงานการเงินความรักและครอบครัวอาจจะมีรักเก่าๆหวนคืนกลับมาวันวานที่ดีหวนคืนกลับมาแบบคุณไม่คาดฝันหรือคุณอาจจะมีคนมาแบบปุบปับขอวางอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณนะคะคนประมาณอายุ20 ถึง 40 ปีนะคะแล้วก็มีประมาณสัก40 ถึง 60 ปีก็ได้ด้วยผู้หญิงผู้ชายก็อาจจะผิวขาวดูท้วมหน่อยถ้าเด็กอย่างที่ว่าก็จะหุ่นดีหุ่นแมนหุ่นนักกีฬาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ที่คุณได้คือคุณมีลางสังหรณ์ที่ดีให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะไม่ว่าคุณจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรนั่นคือจักรวาลได้สื่อพลังงานกฎแรงดึงดูดนั้นมาให้กับคุณนะคะได้รับปาฏิหาริย์นี้แล้วถ้ายิ่งทำตามหน้าไพ่ที่แนะนำออกมาด้วยนะคะพี่หมอเห็นเป็นคนลักษณะเกิดปีเถาะมาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะถ้าคุณปฏิบัติได้อย่างนี้ แบบแล้วไม่รอผลลัพธ์ไม่เฝ้ารอเหมือนที่คุณกระทำอยู่ตอนนี้คือมันเหนื่อยที่จะรอแล้วนั่นแหละปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้เร็วมากนะคะเดี๋ยวพี่หมอดูใต้สำรับนิดนึงนะ นะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ7ถ้วย จะสมหวัง ออนไลน์งานใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆนะ มันจะมีเหมือนคุณเลือกอะไรได้หลายอย่างทรัพย์สินเงินทอง ที่คุณหวังนะคะ มันจะมีมาหมดพลังงานเป็นพลังงานปีมะโรงปีมะเสงได้ด้วยนะคะ คุณคาดหวังสร้อยแหวนเงินทอง อนาคตหน้าที่การงานแม้กระทั่งคนรักที่พูดจาพูดคุยกันมานาน คุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณเลือกอย่างถูกอกถูกใจนะ บางทีบางอย่างมันอาจจะเป็นจินตนาการ แต่มันเป็นจินตนาการความวาดฝันที่คุณจะได้สมหวังอย่างมหาศาลเลยนะคะ พี่หมอเห็น เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเจอวิดีโอนี้นะคะแรนดอมนี้นะ ถ้าพลังงานตรงกับคุณก็รับน้อมรับคำทำนาย แม่นหรือตรงก็พิมพ์เข้ามานะคะ แล้วก็กดให้ของขวัญใต้คอมเมนต์ช่องพี่หมอก็ได้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีสมหวังสำเร็จโดยฉับพลันนะคะ แล้วก็พี่หมอฝากให้ทุกคน ช่วยกดติดตามนะ แล้วแชร์ออกไปเยอะๆ จะได้สำเร็จเร็วๆขึ้นนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ